คุณผู้ชมคะกลายมาเป็นประเด็นข้อสงสัยของคนทั้งประเทศค่ะกับคดีค้าอาวุธสงครามของนายวิกเตอร์บูธนะคะซึ่งถือเป็นปัญหาการเมืองระหว่างประเทศและก็ได้ขยายมาเป็นปัญหาการเมืองภายในของประเทศไทยค่ะหลังจากที่นายจตุพรพรหมพันธ์สสสัดส่วนพรรคเพื่อไทยและแกนนำนปชนั้นได้มีการอภิปรายในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2554 นะคะเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2553 ที่ผ่านมาว่านายสิริโชคโสภาสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นเลขานุการส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีนะคะได้ดอดเข้าไปพบนายวิกเตอร์บูธผู้ต้องหาค้าอาวุธสงครามระดับโลกถึงในเรือนจำค่ะเพื่อล็อบบี้ให้นายวิกเตอร์บูธนั้นให้การซักทอดพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการนำอาวุธสงครามเข้ามาก่อการร้ายในประเทศไทยค่ะ
และที่ไปพบในเรือนจำที่จะใส่ร้ายพันตำรวจโททักษิณและคนเสื้อแดงในกรณีที่มีการจับกุมเครื่องบินสัญชาติคาซัคสถานขนอาวุธจากเกาหลีเหนือเป็นขีปนาวุธ ร้ายแรงท่านประธานที่เคารพ คนที่เข้าไปพบนายวิกเตอร์บูธในเรือนจำ ไปพบขณะที่เลยเวลาเยี่ยมแล้วไปโดยการใช้อำนาจหน้าที่ เป็นคนที่ติดตัวอยู่กับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี
ขณะที่นายสิริโชคยอมรับว่าได้เดินทางไปพบนายวิกเตอร์บูธจริงแต่ไม่ได้ทำการล็อบบี้ให้นายวิกเตอร์บูธใส่ร้ายป้ายสีพันตำรวจโททักษิณแต่อย่างใดแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ปัญหาสถานการณ์ทางการเมืองคลี่คลายลงเพราะด้วยสถานะเลขานุการส่วนตัวนายกรัฐมนตรีของนายสิริโชคที่ก่อให้เกิดคำถามไปถึงนายกรัฐมนตรีว่ามีส่วนรู้เห็นกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้หรือไม่
ทนายวิกเตอร์บูธก็พูดชัดเจนนะครับว่าผมเนี่ยเข้าไปเยี่ยมคุณวิกเตอร์บูธจริงนะครับแต่ว่าไม่มีการที่ไปบอกว่าให้คุณวิกเตอร์บูธเนี่ยมาใส่ร้ายป้ายสีคุณทักษิณชินวัตรเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เห็นได้ชัดครับว่า สิ่งที่คุณจตุพรทำมาตลอดก็คือพยายามต่อรองนะครับแล้วก็คิดว่าคนอื่นเนี่ยจะทำเหมือนกับคุณจตุพรซึ่งในกรณีนี้ไม่ใช่ครับ
แต่อย่างไรก็ตามนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาชี้แจงว่าเรื่องดังกล่าวจะไม่กลายมาเป็นปัญหาของทางรัฐบาล
ผมเข้าใจว่าฝ่ายที่เกี่ยวข้องเขาก็ออกมายืนยันหมดแล้วว่าไม่มีกรณีที่ไป ใช้อำนาจไปต่อรองไปอะไรทั้งสิ้นนะครับ คนที่ต้องรับผิดชอบคำพูดมากกว่าคือคนที่สร้างเรื่องขึ้นมานะครับและสร้างความเสียหายให้กับรัฐบาลและก็กระบวนการยุติธรรม
คุณผู้ชมคะการอภิปรายของนายจตุพรในเรื่องดังกล่าวนั้นนะคะนายจตุพรค่ะก็ได้ยอมรับเองนะคะว่าได้นำข้อมูลมาจากคอลัมน์เปิดฟ้าสองโลกที่เขียนโดยร้อยตำรวจเอกนิติภูมินวรัตน์ในหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่ 24 สิงหาคม 2553 ค่ะซึ่งก็เป็นวันเดียวกันกับที่นายจตุพรนั้นได้มีการอภิปรายเรื่องนี้ในสภานั่นเองค่ะ ซึ่งร้อยตำรวจเอกนิติภูมิเขียนเอาไว้ตอนหนึ่ง ซึ่งต้องย้ำเลยนะคะว่าเป็นคำยืนยันของร้อยตำรวจเอกนิติภูมิว่า ผมได้รับทราบคำยืนยันจากปากนายวิกเตอร์บูธว่าในห้วงสงกรานต์มีผู้มาพบนายวิกเตอร์บูธที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพและบอกว่าถ้า you จะรอดปลอดภัย you จะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ expert ไปให้การในศาลว่าพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรเป็นผู้ operation ดำเนินการทั้งหมดทั้งปวงในการขนอาวุธจากเกาหลีเหนือมาอย่างประเทศไทยและอาวุธดังกล่าวจะนำมาใช้กับคนเสื้อแดงนายวิกเตอร์บูธแกก็งงว่าอะไรคือเสื้อแดงแกก็ปฏิเสธเพราะแกไม่ต้องการเข้ามาเกี่ยวดองหนองยุ่งกับการเมืองในประเทศอื่น ไม่เพียงเท่านั้นร้อยตำรวจเอกนิติภูมิยังแก้ต่างให้ทุกข้อกล่าวหาให้กับนายวิกเตอร์บูธอีกด้วยว่าพวกผู้ประกาศโง่ทั้งหลายที่บอกว่านายวิกเตอร์บูธเป็นสายลับ KGB เป็นจำเลยคดีค้าอาวุธทั้งที่ไม่เคยรับการตัดสินลงโทษในศาลใดๆในโลกนี้ คุณผู้ชมคะนั่นก็คือข้อมูลที่ร้อยตำรวจเอกนิติภูมิได้เขียนขึ้นเองและยืนยันด้วยตัวเองนะคะว่าได้ทราบคำยืนยันจากปากของนายวิกเตอร์บูธซึ่งแน่นอนเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าจะต้องได้รับคำยืนยันจากปากของร้อยตำรวจเอกนิติภูมิก็ต้องเข้าไปพูดคุยกับนายวิกเตอร์บูธที่เรือนจำกรุงเทพมหานครค่ะ แต่ทว่าจากการสอบถามของสำนักข่าวทีนิวส์ไปยังนายชาติชายสุทธิกลมอธิบดีกรมราชทัณฑ์กลับให้รับคำตอบมาแบบนี้
ในวันที่15ที่คุณศิริโชคเข้าไปเยี่ยมมิสเตอร์บูธนะครับมีคุณนิติภูมิอยู่ด้วยไหมครับท่านครับ
ตามที่บูธเขาพูดนะครับ ทุกอย่างเป็นตามนั้นแหละครับ
อืม
ไม่มีครับ ไม่มีใครครับ
อ๋อแล้วหลังหรือว่าก่อนจากนั้นล่ะครับท่าน
ไม่ทราบตามที่เขาพูดนั่นแหละ
อ๋อเพราะว่าเวลาไปเยี่ยมก็ต้องลงชื่อเยี่ยมใช่ไหมครับ
ครับครับตามนั้นแหละครับ
อืมตั้ง อ๋อตั้งแต่บูธเข้าไปนี่คือคุณนิติภูมิไม่เคยเข้าไปเยี่ยมเลยถูกไหมครับไม่มีนะครับ
ไม่มี ไม่มีครับไม่มี
ชัดเจนนะคะว่าร้อยตำรวจเอกนิติภูมิไม่เคยเข้าไปเยี่ยมนายวิกเตอร์บูธเพราะฉะนั้นคำยืนยันที่บอกว่าผมได้รับการยืนยันจากปากของวิกเตอร์บูธจึงเป็นการโกหกโดยสิ้นเชิงค่ะ และข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลที่ร้อยตำรวจเอกนิติภูมิได้นำเสนอจะเชื่อได้หรือไม่นั้นก็ให้คุณผู้ชมได้พิจารณาเอาเองค่ะนอกจากนี้ในวันที่ 25 สิงหาคมหรือถัดมาอีกหนึ่งวันหลังจากที่เขียนบทความกรณีวิกเตอร์บูธร้อยตำรวจเอกนิติภูมิก็ได้เขียนบทความต่อเนื่องที่มีใจความตอนหนึ่งว่าถ้าบูธเป็นพ่อค้าตัวจริงก็น่าจะรวยนะครับสมบัติพัสถานของคนค้าอาวุธบ้าอะไรทำไมมีน้อยจังมีบ้าน2ชั้น3ห้องนอนขนาดไม่กี่ตารางวาที่อยู่ห่างจากกรุงมอสโกไปตั้งเกือบครึ่งร้อยกิโลเมตรสมบัติอีกอย่างก็เป็นคอนโดมิเนียมขนาดเล็ก2ห้องนอนและมีหุ้นเล็กน้อยในบริษัทผลิตวัสดุก่อสร้างสำหรับตลาดรัสเซีย ถึงตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมก็มีคำถามนะคะว่าร้อยตำรวจเอกนิติภูมิซึ่งเคยไปศึกษาเล่าเรียนที่ประเทศรัสเซียนั้นมีความสนิทสนมอะไรกันเป็นพิเศษกับนายวิกเตอร์บูธถึงจะต้องออกมาปกป้องกันแบบนี้แต่นาทีนี้คงไม่มีอะไรสำคัญเท่าการโกหกคนทั้งประเทศว่าตนเองได้รับการยืนยันข้อมูลจากปากของนายวิกเตอร์บูธว่ามีคนพยายามล็อบบี้ให้นายวิกเตอร์บูธใส่ร้ายป้ายสีพันตำรวจโททักษิณนั้นมีอะไรอยู่ในกอไผ่หรือไม่ซึ่งก็น่าแปลกใจนะคะว่าหากย้อนกลับไปดูการเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมทันทีที่บทความของร้อยตำรวจเอกนิติภูมิได้มีการวางแผงไม่กี่ชั่วโมงนายจตุพรก็ได้นำเอาเนื้อหาที่ถูกเสกสรรปั้นแต่งขึ้นนั้นไปขยายความต่อในรัฐสภาทันทีส่วนการกระทำของทั้งสองคนจะเป็นการตระเตรียมการเอาไว้ล่วงหน้าหรือไม่ก็ไม่มีใครทราบแต่หากย้อนกลับไปดูประวัติทางการเมืองของร้อยตำรวจเอกนิติภูมิก็พบว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ก่อนการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 ร้อยตำรวจเอกนิติภูมิเคยขึ้นเวทีพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยในการกล่าวปราศัยโจมตีการทำงานของระบอบทักษิณอย่างหนัก แต่หลังจากการทำรัฐประหารท่าทีของร้อยตำรวจเอกนิติภูมิก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเดือนตุลาคม พ.ศ. 2550 ร้อยตำรวจเอกนิติภูมิไปเป็นพยานโจทก์ในคดีที่พรรคไทยรักไทยและพันตำรวจโททักษิณฟ้องศาสตราจารย์ปราโมทนาครทรรพและพวกต่อศาลอาญาเรื่องปฏิญญาฟินแลนด์และหลังจากนั้นพรรคพลังประชาชนประกาศชื่อนายเนติภูมินวรัตน์บุตรชายคนโตของนิติภูมิลงสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในนามพรรคพลังประชาชนท่ามกลางกระแสคัดค้านอย่างหนักจากบุคคลในพรรคพลังประชาชนที่ไม่พอใจบทบาทในอดีตของร้อยตำรวจเอกนิติภูมิจึงทำให้ลูกชายของร้อยตำรวจเอกนิติภูมิย้ายไปลงสมัครในนามพรรคเพื่อแผ่นดินแทนแต่ก็หนีไม่พ้นครหาที่ว่าได้ย้ายฟากมาสนับสนุนพันตำรวจโททักษิณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนั้นในช่วงเดือนเมษายน 2549 ร้อยตำรวจเอกนิติภูมิก็เคยถูกโจมตีอย่างหนักในเรื่องของเงินเงินทองทองจากนางสาวสิริวัลสิริสุนทรินหรือคนทั่วไปเรียกขานกันว่าป้าเชงเจ้าของน้ำหมักเทวดาโดยมีคนเผยแพร่คลิปเสียงสนทนาระหว่างป้าเชงกับบุคคลคนหนึ่งที่มีน้ำเสียงคล้ายร้อยตำรวจเอกนิติภูมิเรื่องของหนี้สิน 20 ล้านบาทคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอาจที่จะเกิดความสับสนนะคะผ่านคำให้สัมภาษณ์ของบุคคลต่างๆที่นำเอาคดีของนายวิกเตอร์บูธไปรวมกับคดีของการจับกลุ่มเครื่องบินบรรทุกอาวุธสงครามที่บินมาจากเกาหลีเหนือค่ะ ซึ่งทั้งที่เหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นต่างเวลากันเกือบถึง2 ปีเลยทีเดียวค่ะ กรณีแรกซึ่งเป็นกรณีของนายวิกเตอร์บูธเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคม ปี 2551 โดยตำรวจกองปราบปรามร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการพิเศษงานต่อต้านการก่อการร้ายสหรัฐอเมริกา รวบตัวนายวิกเตอร์อนาโตเจวิชบูธอายุ 41 ปี อดีตหน่วยสืบราชการลับของรัสเซีย หรือ KGB ผู้ต้องหาคนสำคัญที่ทางการสหรัฐและคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติต้องการตัวมากที่สุด เนื่องจากเป็นหัวหน้าแก๊งค้าอาวุธสงครามรายใหญ่ระดับโลก มีเครือข่ายส่งอาวุธร้ายแรงนานาชนิดให้กับกลุ่มกบฏต่อต้านรัฐบาลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วโลก ทั้งกองกำลังติดอาวุธตาลิบันในอัฟกานิสถาน และกลุ่มกบฏอัลเคดาของนายโอซามาบินลาดิน หลังเข้ามากบดานในเมืองไทย และถูกจับกุมตัวในวันเดียวกันนั้น ในเวลา 15:30 น.ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ย่านสีลม กรุงเทพมหานคร สำหรับอีกคดีเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 ธันวาคม ปี 2552 ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพ โดยเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองศุลกากรและกองทัพอากาศ เข้าตรวจสอบเครื่องบินลำเลียงแบบทหาร สัญชาติจอร์เจีย เดินทางมาจากกรุงเปียงยาง เมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนเกาหลี หรือเกาหลีเหนือ จากการตรวจสอบภายในเครื่องบิน กลับพบอาวุธหนักหลายชนิด อาทิ หัวจรวด ท่อส่งจรวด จรวด RPG โดยเฉพาะท่อส่งจรวด เป็นชนิดที่ยิงจากพื้นสู่อากาศ เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวกัปตันและลูกเรือทั้งหมด 5 คน โดยที่ทั้ง 5 ผู้ต้องหาถูกส่งตัวกลับคาซัคสถานไปตั้งแต่วันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2553 ที่ผ่านมา โดยในวันที่ 12 ธันวาคม 2552 ที่เครื่องบินขนอาวุธลงจอด แวะที่สนามบินดอนเมือง ก็เป็นวันเดียวกันกับที่พันตำรวจโททักษิณเดินทางเข้าประเทศศรีลังกา จนมีการโยงใยว่าพันตำรวจโททักษิณอาจมีการเกี่ยวโยงกับอาวุธสงครามล็อตดังกล่าว ที่หากไม่ถูกจับกุมในประเทศไทย อาวุธทั้งหมดก็จะถูกนำส่งที่ประเทศศรีลังกา โดยทางเว็บไซต์ข่าวศรีลังกานิวส์เฟิร์สรายงานว่าผู้นำพรรค JVP ของศรีลังกาได้ท้าทายประธานาธิบดีมหิทราราชปักษีด้วยการเปิดโปงข้อตกลงลับที่ทำกับพันตำรวจโททักษิณซึ่งมีความเกี่ยวโยงไปถึงกลุ่มกบฏพยัคฆ์ทมิฬอีแลม